วดาเจ้าขาถ้าจะอ่อนละวันเราสองคนผจญมาเชิญอะไรจะไม่
มากันแล้วเหรอ แม่พวกอยากเป็นคุณนายตำรวจ
แก ทักคำแรกก็ตรงเลยอะ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
ตรงอะแหละ บางทียายมัดหมี่อาจจะเล่าเรื่องของเราให้ฟังเราก็ได้
5501976
นี่ยายมัดหมี่ ไหนเธอบอกว่าจะพาฉันมาหาคนที่จะช่วยจัดการนางชิโลไง ฉันไม่ได้ต้องการจะมาเสียเวลาเพื่อมาขอหวยหรอกนะ
ใช่ หยุดปากเสียสักทีได้ไหมคุณสี เทพธิดาท่านไม่ได้ใบ้หวย นี่คุณลองหยิบแบงค์ในกระเป๋าคุณขึ้นมาดูแล้วคุณก็จะรู้ว่าเทพธิดาช่วยเราได้แน่ๆ
เป็นไง
5501976แม่เจ้า โคตรละแม่นเลยอะ
เทพธิดา สวัสดีค่ะ เทพธิดาคะคือที่ฉันมาหาเทพธิดาวันนี้คือ
หยุด ไม่ต้องพูดมากรำคาญ เรื่องการงานของเราที่ติดขัดอยู่แล้วอยากให้มันราบรื่นแล้วก็ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยกเครื่องทำศัลยกรรมใหม่ทั้งหมด และทุกอย่างจะราบรื่นไม่มีสะดุด
ศัลยกรรม
อะไร พวกเราไม่รู้หรอกเหรอว่าความงามเป็นประตูสู่ความสำเร็จ คงจะไม่เคยเห็นสภาพของแม่นี่ ก่อนที่จะยกเครื่องใหม่จนสุดจี๊ดอย่างนี้เลยสิ
มีด้วยเหรอคะ
นี่ไง
อุ้ย ตอนที่ไหนเนี่ย ยังกับคนละคนเลยอะ นรกกับสวรรค์ชัดๆ
นี่แต่ว่าพูดอะไรเนี่ย เทพธิดาคะ ไหนเทพธิดาบอกว่าจะลบรูปเก่าหน้าเก่าของมันมีทิ้งยังไงล่ะคะ
ต้องพูดมาก ทำตามที่ฉันบอก แล้วทุกอย่างจะราบรื่นฉลุย
ทำเพิ่มก็ได้ค่ะถ้าเทพธิดาบอกถ้าทำแล้วจะทำให้มันมีจี๊ดถึงใจมากขึ้นกว่าเดิมมันมียอมเจ็บตัวค่ะ
แล้วเรื่องของฉันล่ะคะ เห็นยายมัดหมี่บอกว่าคุณสามารถช่วยฉันกำจัดเสี้ยนหนามหัวใจได้ มันมีอะไร เทพธิดาทำอะไรอ่ะ
นั่นสิ เทพธิดากำลังใช้ตาทิพย์ช่วยพวกเราอยู่ไง
ฮะ ตาทิพย์
ใช่คืออย่างนี้นะ ตอนที่เทพธิดาเด็กๆอ่ะ ท่านเคยถูกฟ้าผ่า จนหัวใจหยุดเต้นเลย ใครๆนะก็นึกว่าท่านตายไปแล้ว แต่จู่ๆท่านก็ฟื้นขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นท่านก็เริ่มมองเห็นอดีต แล้วหลังจากนั้นนะ ท่านก็มองเห็นอนาคต แล้วก็สิ่งลี้ลับที่คนธรรมดามองไม่เห็น
อย่านะชิโร่ เจ้าทำลายแก้ววิเศษนั้นไม่ได้นะชิโร่
เราขอโทษนะอุ้มสม แต่เจ้าเป็นเพื่อนรักคนเดียวของเรา เราจะยอมให้เจ้าถูกทำร้ายไม่ได้
นางผู้หญิงคนนั้นมัน
รีบทำลายแก้ววิเศษซะรัศมิชโลธรข้านับถึง3ถ้าเจ้ายังไม่ทำลายมัน เจ้าได้เห็นข้าปิดชีพเพื่อนเจ้าแน่ๆ
อย่านะชิโร่ เจ้าจะปล่อยให้พวกอสูรชนะเทวดาไม่ได้นะไม่งั้น ภพสวรรค์แล้วก็มนุษย์จะต้องเดือดร้อนนะชิโร่
1 2 3หมดเวลาแล้วรัศมิชโลธร เจ้าเป็นฝ่ายขอให้ข้าปลิดชีพเพื่อนเจ้าต่อหน้าต่อตาเจ้าเองนะ ดี มันจะเป็นตราบาปที่เกาะกินเจ้าจนชั่วกับชั่วกัน
อย่านะ ท่านพ่อ ลูกขอใช้พรข้อที่2ปกป้องคุ้มครองอุ้มสมให้แคล้วคลาดจากพวกอสูร
แสบตา แสบตาเหลือเกิน
อุ้มสม เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ เจ้าใช้พรข้อที่สองมาช่วยเราทำไมอะชิโล
เราไม่มีทางเลือก มันถึงคราวจำเป็นที่ต้องใช้
แต่เจ้าก็ไม่ควรใช้อยู่ดีอะเจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเจ้าเหลือพรแค่2ข้อนะชิโล
ความรักเอ่ยเธอเกิดมาที่ใคร
ไม่เห็นเป็นไรเลย
จะพาหัวใจให้
ใช้ไปหนึ่ง แต่ก็ยังเหลือตั้งหนึ่ง
ไกลแสนไกลใจจะบินข้ามมา
เหลือพรเพียงข้อเดียว
ข้ามฟ้าหาคนสำคัญ
โอกาสที่จะได้กลับดาวดึงส์ก็ ยิ่งน้อยลงอะสิชิโล
เอ่ยลองเกิดมาที่ใจ
แต่จะให้เรากลับดาวดึงส์โดยที่ไม่มีเจ้าก็ทำไม่ได้หรอกนะอุ้มสม
จะทำให้ใจเปี่ยม คนสองคนแม้ต่างกันร้อยพัน กำแพงเหล่านั้นจะพังทลาย
ต่อจากนี้ไป เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ
แล้ววันหนึ่งใจฉัน
พรของเรา
หวั่นไหว
เมื่อเอ่ยปากขอให้คุ้มครองใคร
เหมือนรักมันเกิดมา
คนคนนั้นก็จะแคล้วคลาดจากอสูร เหมือนมีแก้วสัตตพิษรัตนะคุ้มครองอยู่
ทำไม ท้องฟ้าจะได้ไหม
พวกมันจะใช้เจ้าเป็นเครื่องมือต่อรองกับเราไม่ได้อีก
เราคู่กัน เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่เรารักกันได้ไง
แต่ว่า
ไม่มีแต่
ใครก็รับไม่ทันฉันกับเธอตรงนี้
เราสัญญานะ ว่าเราจะต้องพาเจ้ากลับดาวดึงส์ให้ได้
ได้มาคู่กันก็คงวุ่นวายเทวดาเจ้า
นางฟ้านางสวรรค์ คุณป้า นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไหววะ โอ๊ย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 ไฟไม่ตูดโอ๊ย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  ไอ้ถูกเผา นายท่านช่วยข้าด้วยไฟไม่ตูดโอ๊ย โอ้ยแสบ
และสมิชโลธร เจ้ามันทั้งแสบทั้งปลิ้นปล้อนกันล่อนเกินนางฟ้า อย่าคิดนะว่าข้าจะเลิกราวีเจ้า ข้าจะต้องจับตัวเจ้ามาเป็นเมียของข้าให้ได้คอยดู เฮ้ย งานเข้าละ
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่
แต่แซมนี่เลยมานี่มานี่นี่นี่
โอ้ยโอ้ยแม่ โอ้ยโอ้ ยโอ้ย
นี่นี่
โอ้ยแม่โอ้ย
นี่นี่
นี่